สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงชนะเลิศประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบ กันดีกว่าฮะ ก็ปรากฏว่าเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็เอาชนะทางปารีสแซงต์แชร์แมงไป หนึ่งศูนย์ ฮะจากลูกโหม่งของคิงส์ลีย์โกมองในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ครับ โอ้โห ต้องบอกว่าเกมนี้บาเยิร์นมิวนิกนี่เหนือกว่าปารีสแบบเห็นได้ชัดเลยนะฮะ เพราะว่าโอ้ไม่ว่าจะเป็นการครองบอล การจ่ายบอลที่รวดเร็วนะฮะ แล้วก็ไม่ปล่อยให้เสียเวลาไม่ว่าจะเป็นลูกโด่งลูกเลียดฮะไม่ว่าบอลจะอยู่ในลักษณะไหนนักเตะทุกคนของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจ่ายได้หมดทุกลูกจริงๆ ไม่ปล่อยเวลาให้ว่างเปล่าฮะ แล้วก็การเคลื่อนบอลนี้แบบทุกคนเนี่ยทำได้หมด นักเตะทุกคนเนี่ยช่วยกันวิ่งไล่บอลเอาซะว่าแบบจนปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยคือไปไม่เป็นเหมือนกันครับ ปารีสเนี่ยก็มีโอกาสนะที่จะบุกขึ้นมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเจอทางไอ้เจ้ามานูเอลนอยเออร์ครับเซฟไว้ไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามหรือแม้กระทั่งในครึ่งหลังเนี่ยไอ้เจ้ามาควินยอสได้หลุดเข้าไปยิงครับก็ยิงติดนอยเออร์ฮะเรียกได้ว่าวันนี้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยครบเครื่องทุกตำแหน่งจริงๆฮะความแข็งแกร่งนี่ต้องบอกว่าให้เต็มสิบไปทั้งทีมเลยทีเดียวฮะก็ทำให้วันนี้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นสมัยที่ หก ของตัวเองด้วยนะ และฤดูกาลนี้ก็เป็นการคว้าทริปเปิลแชมป์ของบาเยิร์นด้วยหลังจากที่คว้าแชมป์บุนเดสลีกาแล้วก็เดเอเบลโพคาวมาแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นปีที่ประสบความสำเร็จมากเลยนะของนักเตะบาเยิร์นมิวนิกรวมไปถึงโค้ชครับฮันซี่ฟลิกฮะเข้ามาคุมทีมบาเยิร์นแบบเต็มตัวในฤดูกาลแรกนะฮะก็เอาแชมป์สามแชมป์มาให้บาเยิร์นได้เลยนะ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงครับสำหรับปีนี้ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกส่วนทางปารีสแซงต์แชร์แมงก็ไม่เป็นไรครับ ว่ากันใหม่ในปีหน้าฮะ อกหักมาหลายปีแล้ววันนี้ก็ถือว่าเอ่อเข้ามาลึกมากนะในฤดูกาลนี้ที่เข้ามาถึงรอบชิงครับ แต่ว่ามาเจอทีมที่สมบูรณ์มากกว่าอย่างบาเยิร์นมิวนิกก็ต้องยอมรับในความจริงไปนะ ก็ไว้กันว่ากันใหม่ในฤดูกาลหน้าเนาะ และทิ้งท้ายกันที่สถิติของบาเยิร์นมิวนิกในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าสุดยอดเลยนะฮะ เพราะว่าเตะทุกเกมเนี่ยชนะรวด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีเสมอไม่มีแพ้เลย เพราะในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยก็คว้าแชมป์กลุ่ม บี ฮะ สิบแปด แต้มเต็มครับ ก็สอยมาหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นสเปอร์ โอลิมเปียกอส เลสตาเบลเกตครับ สอยล่วงมาหมดแล้วครับ พอมารอบ สิบหก ทีมก็ถล่มเชลซี รอบ แปด ทีมถล่มบาร์ซ่า รอบรองชนะเลิศก็จัดการลียงที่ว่าแรงนะ แล้วก็มานัดชิงชนะเลิศก็สอยปารีสแซงต์แชร์แมงล่วงไปอีกฮะ ต้องถือว่าเป็นปีที่สุดยอดของทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจริงๆฮะ เพราะว่า หนึ่ง ทีมโชว์ผลฟอร์มได้ดีนะฮะ นักเตะอย่างเลวานดอฟสกี้ก็คว้าดาวซัลโวของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ สิบห้า ประตูไปด้วยฮะ แล้วก็ภารกิจต่อไปในฐานะแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของบาเยิร์นมิวนิกก็คือเกมยูฟ่าซูเปอร์คัพนะฮะ ก็จะไปเจอกับทางเซบีย่าในคืนวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่จะถึงนี้ฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าน่าดูมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ก็ ท้ายนี้ฮะ ดีใจกับทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็แฟนๆทุกคนด้วยนะครับผม